ดูแลผักคื่นฉ่าย เด็ดใบแก่ๆออก เอาไปทำปุ๋ยให้พืชผักได้ นี่ก็เป็นแปลงผักคื่นฉ่ายแปลงเล็กๆนะคะ ที่โรสปลูกไว้ในสวนค่ะเพื่อนๆ พอดีว่าเพิ่งจะมาเก็บไปครั้งสองครั้งนะคะ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีเวลาจะทำเมนูอาหารที่สามารถใช้ผักคื่นฉ่ายนำไปทำอาหารได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เห็นเขามีใบแห้งๆเหี่ยวๆนะคะ ใบแก่ๆค่ะ เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะมาเด็ดเอาใบที่แห้งที่เหี่ยวนะคะ ออกให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่ว่าสารอาหารในดินนะคะ จะได้ไปบำรุงส่วนอื่นๆ ส่วนยอดส่วนใบของต้นนะคะ เขาจะได้แตกยอดแตกใบขึ้นมาใหม่ค่ะเพื่อนๆ เขาจะได้งามขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็ใบแห้งๆแก่ๆที่เราเด็ดออกมานะคะ เพื่อนๆ โรสก็จะไม่ได้ทิ้งนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะนำมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ได้พอสมควรเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ทิ้งค่ะ เดี๋ยวจะนำไปทำปุ๋ยนะคะ เพื่อนๆ ทำปุ๋ยง่ายๆเลยค่ะ ให้พืชผักที่โรสปลูกไว้ค่ะ โรสก็จะมีแกลลอนนมสดนะคะ ตั้งไว้ตามจุดต่างๆของแปลงผักค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โรสก็จะเด็ดแล้วก็เอาใส่ไปในแกลลอนนมสดที่ตั้งไว้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายนะคะ กลายเป็นปุ๋ยไปบำรุงพืชผักที่โรสปลูกไว้ในสวนอีกทีนึงค่ะ ได้ประโยชน์มากๆค่ะเพื่อนๆ